วันนี้พาเพื่อนๆมาสาง กอไผ่ซางหม่นนะครับ เนื่องจากว่า เขาเริ่มมี จำนวนต้นเยอะขึ้นนะครับนะจำนวนต้นเยอะขึ้นก็เลยจำเป็นที่จะต้อง มีการสางเขาออกนะครับ เอาต้นเล็กๆอย่างนี้ออก นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหม่ที่เกิดปีนี้ นะครับ อันนี้เป็นต้นใหม่ อันนี้เป็นต้นใหม่ นะครับ ต้นใหม่ก็จะเกิดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ 7 ต้น นะเพราะฉะนั้น เราก็จะสางพวกนี้ออก นะก็เอาออกไม่เยอะนะครับ ออกไม่เยอะออกเฉพาะ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ4ต้น นะฮะ4ต้นข้างฝั่งโน้น3ฝั่งนี้1นะครับ เดี๋ยวก็ ใช้เลื่อยในการ ตัดนะตัดสางเราจะตัด ติดด้านล่างเลยนะครับ ตัดที่ ข้อตาแรกเลยนะครับ ตัดออกเลย ออกไปแล้วหนึ่ง เนื่องจากว่าด้ามเขาหักแต่ว่าเราก็ยังจับ ได้อยู่นะพอจับได้อยู่ใช้งานได้อยู่ สองนะเดี๋ยวผมไปฝั่งโน้น ก็ ตัดออกไปแล้ว4โล่งเลยเห็นไหม โล่งเลย นี่ครับก็ดูสวยขึ้น เดี๋ยวเราจะ ลิดกิ่งเขาออกนิดนึง ตอนนี้ผมยังตอนกิ่งไม่เป็นเดี๋ยวจะ ศึกษาปีหน้า นะครับก็คงจะได้เริ่มที่จะ ตอนกิ่ง อันนี้ก็ปลูกไว้ เข้า ปีที่3นะครับเพิ่งจะเข้าปีที่3คือ2ปีอยู่นะฮะ ก่อนนี้เพิ่งจะได้2ปี ก็สมบูรณ์ กว่ากออื่นๆ ริดแขนงไม่รู้ว่า ทำถูกวิธีไหม นะครับ เพื่อนๆก็ ทักมาบอกหน่อยแล้วกัน นะครับหรือจะปล่อยให้มัน หลุดเองธรรมชาติ ก็ได้เนาะ นะปกติธรรมชาติแล้วมันก็จะหลุดเองอยู่แล้ว เวลามันโตขึ้นแขนงมันก็จะหลุดเอง กิ่งก้านมัน ก็เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยละเพื่อนมาดูใกล้ๆ นะ นี่ ตรงไหม ก็จะมีบางกิ่งก็จะคดงอเนาะ นะครับอันที่มันเกิดใหม่มันก็จะตรงกว่าเพราะว่ามันจะได้รีบขึ้นไปหาแสง อันที่เกิดทีหลังนะ มันจะตรงกว่า อันที่เกิดก่อนๆมันก็จะเริ่มเอียงๆ เห็นไหมฮะ อันนี้เกิดปีที่แล้วเนาะ อันนี้ปีนี้ มันก็จะแข่งกันขึ้นแล้วก็อันที่เกิดทีหลังอ่ะมันจะโตกว่า นะเกิดทีหลังจะโตกว่า ต้นจะใหญ่กว่า ต้นเปากว่านะต้นเปาคือต้นตรง นะครับ นี่ครับ สวยงามเนาะหลังจากตกแต่งแล้วก็ นะครับ มีความสวยงาม